วันนี้ก็จะมาหว่านปุ๋ยกล้านะคะทุกคนเพราะว่า กล้าเฮาบ่ทันได้ฮอดขวบอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาสิมาหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยอีกจักสองสามมื้อบัดค่าฝนตกเฮาก็ สิได้มาดำกันนะคะพี่น้อง มีหว่านแถวนี้ก่อนเพื่อให้มัน ลกง่ายนำค่ะพี่น้อง มันได้กินปุ๋ยแล้วมันก็หากมันก็สิฟูเด้อค่ะพี่น้องนี่ หากฟูเฮาก็สิได้ ลกง่ายค่ะ ก็สิได้งามนำ หว่านไว้ เพิ่นว่าใส่ ปุ๋ยแล้วก็หากมันสิฟูแล้วก็มันสิลกง่ายนะคะเพิ่นว่า เฮาก็เลย มาหว่านหว่านปุ๋ย บาดห่าฝนมาแฮง อีกจักสองสามมื้อเฮาก็สิได้มาลก ลกไป ดำเนาะค่ะพี่น้องบาดนี้บ่แม่นว่าไปสามเด้อค่ะพี่น้องไปดำค่ะ เอาไปดำ เพราะว่าเฮายังอยู่สองไร่ใหญ่ค่ะพี่น้อง สิเบิดกายอยู่ดอกประมาณ สองร้อยพุ่นล่ะคือ สองร้อยถึงสามร้อยพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่านี่บ่ทันได้กล้าเอาไปดำเพราะว่า มันยังอ่อนอยู่ น้ำมันท่วมแล้วย้านมัน มันเปื่อยนะคะพี่น้อง มันบ่ทันได้อันนี้เด้บ่ทันได้ฮอดขวบค่ะ มันเพิ่งสิสองอาทิตย์เองค่ะพี่น้อง แต่มื้อวานเฮาก็ มาลกไปสาม เพราะว่ามันก็บ่แม่นสามหลายนะคะพี่น้อง สามอยู่ประมาณสิบซาวมัดเองเฮาก็เลย เอามา มาลก บาดนี้สิไปดำนี่คือมันไปดำฝายค่ะพี่น้องบ่แม่นดำ ไร่นา ไร่นาไร่หนึ่ง ฝายไร่หนึ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ามีแต่ มีน้ำเบิดจ้ะ ก็ย้านมันเปื่อยนะคะพี่น้องน้ำมันขังหลายก็ย้านมันเปื่อยค่ะ เบิ่งลูกข่อยก็ลงมานำเด้อค่ะพี่น้อง เห็นแม่ลงมาหว่านปุ๋ยก็ลงมานำ ข้าวกล้ากำก็กำลังขึ้นกำลังงามคือกันค่ะ หว่านให้หากมันฟูค่ะมันสิได้ลกง่าย ได้เป็นกีบนำมันสิได้งามนำค่ะ ตาบักใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นตาน้อยๆตาบักใหญ่เลย ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนเพื่อนๆ หว่านปุ๋ยค่ะหว่านปุ๋ยกล้า กล้าก็อยากงามอยากงามพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะเพื่อนๆ